เอาละครับกับรายการเว้าแหวนแหวนนะฮะที่มีโครงการปฏิบัติการคุณหนูเนรมิตตอนนี้ก็คัดเลือกจนได้ผู้เข้ารอบ 5 คนเตรียมบินไปเกาหลีกันแล้ว สวัสดีฮะ
อรุณสวัสดิ์ครับแหวนอยู่กับเราด้วยในเช้าวันนี้แม่
นี่
ตื่นเต้นแทนจริง
พาผู้เข้ารอบ 5 คนมานี่นะครับผมชมหน้าแต่ละคน
แจ็ค
ครับเจครับ
ฉันอยากให้แกปะทะคารมกับไอ้คนกลางหน่อย
ทำไมอ่ะ
คุณอะไรพอล่าเหรอ
นางบอกว่า
พอล่ามาดิกะโหลกของเรา
นาง มีแฟนมา5-6 คน
จริงไหมเนี่ย
เออ แล้วผู้ชายหายไปไหนหมดแล้วลูกเดี๋ยวนี้
อ๋อต้องเปย์เหรอครับ
เออนางเปเย่สิเปเย่สิ
ไม่มีมาดูแลความสวยตัวเองเลย
เออนางมาจากชลบุรีใช่ไหม
ท้าความหน่อยดีกว่า ก็จากตอนที่คุณแหวนมาออกรายการเราเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าจะประกาศโครงการนี้ให้ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยปรากฏว่าพอหลังจากออกอากาศไปปุ๊บเว็บเธอล่มสายไหมนะฮะปรากฏว่าคนมาสมัครกันเยอะมากแล้วสุดท้ายจากเป็นพันคัดเหลือ 5 คนที่ท่านอยู่เห็นต่อหน้าเนี่ยนะฮะต้องถามก่อนดีกว่าว่ากรรมการที่คัดเลือกหินหินทั้งนั้นเลยใช่ไหมได้ข่าว
ก็คนแรกก็นี่แหละค่ะพี่มดดำค่ะถามน้องๆได้ถึงขนาดว่าตอนที่แรกเนี่ยมีมาเป็นพันเลยยิ่งหลังจากออกวู้ดดี้ไปนี่คนสมัครถล่มทลายมาก แล้วก็แล้วคัดให้เหลือ 100 เป็นรอบสัมภาษณ์ แล้วก็เหลือ 5 คน ก็แบบว่าน้องๆที่เข้ามาเนี่ย100 คนเห็นหน้าพี่มดดำร้องไห้แล้วอะ
จริง
จริงหรือเปล่า
น้ำตาคลอเลยอะ
แต่ปกติคนบนท้องถนนจะนั่งมดดำก็ร้องไห้แล้วนะ
ทำไมครับผม
คืออย่าเอาไม้เขี่ยพอแล้วฮะบางคนเอาไม้เขี่ย
เขาแบบสั่นนะพี่วู้ดดี้
ฉันจะต้องจะแบบเฮ้ยพี่ไม่ได้เป็นผีนะลูกอะไรเงี้ยคือสั่นจริงๆ
เขากลัวอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจกลัวพี่มดดำนะวันนั้น
กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไร
กลัวดุ
ตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าหนูคิดว่าหนูสู้ได้
นี่ นางไปหลบอยู่ตรงไหนรู้ไหม
ไปหลบอยู่ไหน
ไปหลบอยู่ไอ้ตรงหลังต้นไม้อะ
พี่มดดำไล่นางไปอยู่หลังต้นไม้
ต้นไม้อะ
เดี๋ยวสี่คนโอเคแล้วแต่คุณเปิ้ลก่อนทำศัลยกรรมลดน้ำหนักก่อนไหม
ก็นี่ไงเขาจะมาเนรมิตไงลูก
จะไปลดไง
อ๋อฉีดไขมันได้เหรอ
ถามก่อนดีกว่า อยากรู้เรื่องนี้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยชอบเรื่องสวยๆงามๆนะ
ใช่ค่ะ อยากทราบว่าแต่ละคนทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ
มันยังไงไหนคุณเปิ้ลก่อน
ค่ะ
คุณเปิ้ล ทำไมตัดสินใจ
เอาไม้ด้วยค่ะไม้ด้วย
ไม่ก็ได้สั่น
ทำไมด้วยค่ะ
ก็อยากสร้างความมั่นใจของตัวเองเกิดขึ้น แล้วก็ ดึงความมั่นใจตอนนี้พอเวลาเข้ามาแล้วอะรู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้น
ครับ
คิดว่าสวยแล้วจะทำให้เรามั่นใจ
ใช่เราสวยแล้วมันต้องใช้หน้าตา
มาจากจังหวัดอะไรคะเนี่ย
มาจากจังหวัดราชบุรีจ้ะ
ราชบุรีมาราชบุรี
มาเป็นโอ่งเลย
พันเดี๋ยวเถอะ
แจ็ค
ซาวแท็กราชบุรีที่มาเป๊ะเลยนะ
อยากจะทำอะไรบ้าง
ใช้ที่อยากทำน่ะคืออยากทำใบหน้าแบบอยากทำใบหน้าของตัวเอง
ให้สวยกันเนี้ย
ให้สวยกว่านี้
ให้สวยกว่านี้นะคุณพี่เนาะ
แล้วหุ่นล่ะครับหุ่นล่ะ
ก็ดูดได้
ที่ร่างได้
ได้
สีแดงได้อยู่แล้ว
แล้วท่านอื่น
กระต่ายแล้วกระต่าย
กระต่าย
กระต่ายก่อนอยาก
กระต่ายอยากเปลี่ยนอะไร
นะคะก็อยากจะเปลี่ยนตรงชั้นตาค่ะเพราะว่าชั้นตาเราจะไม่เท่ากันเวลาที่ ถ้าสมมติว่าเราไม่แต่งหน้าหรือว่าเราไม่ปกติหนูไม่ชอบแต่งหน้าอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าบังเอิญว่า
ปรากฏว่าอะไรครับ
ปรากฏว่าอะไรลูก
ก็ปรากฏว่ามันเวลาถ่ายรูปออกมาหรือว่าไปสมัครงานอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะติมา
อ๋อเขาติเขามีผล
แต่ตาไม่ยากนะตาไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยากนะ
แพรวล่ะครับ
เราอยากเปลี่ยนรูปหน้าค่ะเพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด
เขาเป็นงี้คือปาก
อะไรเป็นอะไรครับ
เขาเบี้ยวไง
พอเกิดมาแล้วแบบว่าโครงหน้าพอผิดรูปค่ะแล้วก็หูผิดรูป
นี่ไงคือหัว
อ๋อหูผิดรูปตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ค่ะเมื่อก่อนมันมีแค่นี้ค่ะแล้วมันไม่มีกระดูกเลย
ครับ
แล้วคุณแม่ก็แบบพาไปหาคุณหมอมาบ้างแล้วแต่พอคุณแม่กับคุณพ่อแยกทางกันก็มีปัญหาเรื่องทุนทรัพย์นะคะ
ก็ไม่คือ
พอทราบเรื่องโครงการก็นั่นเลยสิ
อย่างรวดเร็ว
พอรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนโอกาสสุดท้ายของชีวิตหนู
นี่ไง
แต่แต่งหน้าออกมาแล้วสวย
สวยมาก
โทษนะก่อนคุณไปทำผมว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เปรี้ยวที่สุดแล้วที่ผมเคยเจอมา
เป็นดาเอ็นโดรฟินไหมคะ
ถ้าถึงแม้คุณยังไม่ทำอะไรมาก็ตามผมยังเชื่อผมเห็นความเปรี้ยวในตัวคุณอ่ะ
ไม่แต่เขามีปัญหาเขามีปัญหาเรื่องหู
ตัดผมปิดเลย
แต่ถ้าทำแล้วมั่นใจขึ้นก็ทำซะนะฮะขอให้ได้ขอให้ได้ได้แน่นอนแล้วใช่ไหม5 คนนี้
คนที่ไปเกาหลีสิ
ไปเกาหลีหนึ่งในนี้ใช่แต่ว่าที่เหลือเนี่ยเราก็มีแบบพัฒนาบุคลิกภาพสอนแบบเรื่องการแต่งตัวแต่งหน้าให้แบบดูแลตัวเองให้สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พอล่าจะทำอะไรพอล่
านางจะทำอะไรของนาง
นั่นน่ะสิคะแต่อันนี้
เขาอะ
เริ่มต้นจากว่าน้องสาวดูรายการนะคะแล้วก็บอกว่าให้หนูมาสมัครเพราะว่าหนูจริงๆแล้วเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง
นางมั่นใจนะ
แต่ว่าคนรอบข้างมักจะทำให้เราเสียความมั่นใจแต่ว่าเราก็ต้องเก็บเอาไว้ค่ะ
โดยการพูดว่า
ไม่แคร์
ไม่
แคร์แต่ว่าแบบมันก็คือความรู้สึกลึกๆคือมันเป็นภาพลักษณ์เมื่อสมัยก่อน ผู้หญิงนะคะ อยากสวย ต้องดูแลเพราะว่าเราไม่ได้มีทุนทรัพย์ถึงว่าจะต้องไปทำศัลยกรรม
แล้วคุณใหม่
มีอะไรออกมาเราก็ประโคมใส่ตัวเองให้ดูดีขึ้นค่ะแต่ว่าทุกคนยังจำภาพลักษณ์ของเราแบบนั้นอยู่
หนูอยากจะเปลี่ยนคนใหม่เป็นคนใหม่เลย
หนูอยากรู้เฉยๆค่ะว่าเขาที่เขาบอกว่าสวยๆกันอ่ะมันเป็นแบบ
อ๋อนางอยากรู้จักคำว่าสวยเป็นยังไง
คนอื่นว่าหนูไม่สวย
แหวนคนอย่างพอลล่าจะต้องทำอะไรบ้างแหวน
จริงพอล่าสวยอยู่แล้วอาจจะอย่างมากก็จมูกนิดนึงนิดเดียว
โบท็อกนะ
โบท็อกหน่อย
ร้อยไหมหน่อย
ตาก็สวยอยู่แล้ว
เขาก็ไม่ได้ย่นมากนะ
ไม่แต่โบให้มันเรียว
ทำได้นิดนึงทำได้หน่อยทำได้หน่อย
นิดนึงแล้วนางก็จะกลายเป็นวิหาร
คุณใหม่ที่บ้านว่ายังไงบ้างครับผม
ที่บ้านก็เป็นกำลังใจให้อะค่ะแต่ว่าใหม่จริงๆใหม่โชคดีอย่างหนึ่งคือครอบครัวให้กำลังใจดีมากไม่เคยแบบว่าให้ปมด้อยว่าเราไม่สวยหรือเราขี้เหร่อะไรมันก็เลยเป็นพื้นฐานให้เรามีความมั่นใจอยู่แล้วด้วยแต่ว่าจริงๆที่ใหม่อยากมาทำเนี่ยเพราะว่าใหม่ชอบโปรเจกต์ตรงที่ว่ามีการพัฒนาเรื่องบุคลิกภาพการแต่งหน้าหรืออะไรให้ดูดีขึ้นมันก็เลยสร้างความมั่นใจอะค่ะ
ครับ
น้องแหวนเป็นไงทั้งหมดจะไปกันเมื่อไหร่
ไปพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้เลย
แต่ว่าใน 5 คนนี้ยังไม่มีใครรู้ตัวว่าจะได้ไป จะบอกวันนี้หลังรายการจบ
หลังรายการเรา
บอกแล้วมันคือเรียลิตี้ใช่แล้ว
มันมีความพิเศษยังไง
อะไรนะคะ
คุณหนูเนรมิตเนี่ย
คุณหนูเนรมิตคือจริง ๆ แล้วเนี่ยแบบเวลาเรามองรายการ Makeover ของหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเราก็จะมองว่าแบบโอ้ยชีวิตรันทดเศร้าร้องห่มร้องไห้มาเปลี่ยนชีวิตสวยละจบ แต่ว่าสมมติเป็นแม่ค้าขายกล้วยแขกแล้วสวย ก็จะกลับไปเป็นแม่ค้าขายกล้วยแขกเหมือนเดิม คือประมาณว่าชีวิตไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าอย่างของทุกคนที่มาในที่นี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปที่เกาหลีเนี่ยก็คือว่ามีการพัฒนาบุคลิกภาพ มีการแบบสอนมารยาทการเข้าสังคมการแต่งตัวแต่งหน้าคือปรับบุคลิกภาพเขาจากพื้นฐานให้แบบว่าหลังจากจบโครงการนี้ไปแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่หน้าตาสวยอย่างเดียวแต่ว่าบุคลิกภาพทุกอย่างเป็นผู้หญิงที่ดูดี
น้องจะเอาไปกี่คนไปคนเดียว
ไปคนเดียวแต่ว่ามีรางวัลขวัญใจมหาชน
อ๋อนางจะได้ไปอีกหลายคน
แต่ว่าไปเที่ยวเฉยๆนะคะ ไม่ได้ทำสวย
เพราะว่าในบรรดา
ประมาณนั้น
5 คนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ จะมีเพียงแค่คนเดียวที่จะได้ make over จริง
จริง
ไอ้อย่างนี้เราเลือกจากอะไรอ่ะคนเดียวเนี่ยเราเลือกจาก
คือจริง ๆ แล้วเราก็ดูหลาย ๆ อย่างเรามีคณะกรรมการใช่แล้วเราก็จะมีกิจกรรมต่าง ๆ ให้ทำอย่างล่าสุดก็มีไปร่วมโต๊ะกาลาดินเนอร์ก็จะแบบเหล่าไฮโซ ทั่วฟ้าเมืองไทยทั้งหลายแหละแล้วก็เหมือนกับเป็นการทดสอบหรือว่าสิ่งที่ได้เรียนมาแบบมารยาทบนโต๊ะอาหารก็มีสอน การแต่งตัวแต่งหน้าเสื้อผ้าต้องเลือกเองแต่งหน้าต้องแต่งเองดูซิว่า present ตัวเองเนี่ยนำเสนอออกมาแล้วดูดีได้แค่ไหนว่าคุณพัฒนาปรับเปลี่ยนบุคลิกไปได้ขนาดไหน แล้วก็จะมีคะแนนให้
แต่เห็นบอกว่าคนที่ไม่ได้ไปก็อาจจะมีการปรับที่เมืองไทย
มีด้วย
อย่างบางคนเป็นพิการตั้งแต่กำเนิดบางคนโดนมุ้งไฟไหม้นางก็จะเอาไปทำที่เมืองไทย ต้องติดตามกัน
ดีดีดีครับ
นะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนทางบ้านอยากจะอัปเดตความเปลี่ยนแปลงเนี้ยค่ะ จะสามารถติดตามได้ที่ไหนอะคะ
ก็ติดตามได้ในรายการว้าวแหวนแหวนนะคะ ก็ดูพี่วูดดี้ต่อแล้วก็เปิดช่อง9ต่อไปเรื่อยๆ ดูไปให้ถึงเลย แล้วเราก็จะมีแบบอัปเดตเรื่อยๆในแฟนเพจค่ะทาง Facebook
เอาล่ะก็ต้องขอเอาใจช่วยกับทั้ง 5 คนด้วยนะครับ
อยากจะเห็นว่าเราเปลี่ยนมาแล้วเป็นยังไงเหมือนกันเนาะ
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
จะบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเราขอเห็นได้ไหม
ได้
มาที่นี่ที่แรกได้ไหม
ได้
Before and after
ต้องเป็นที่ที่แรกนะ
ประกาศเลยแล้วกันใครเข้ารอบ
โอ้เดี๋ยวเป็นลมนะ เป็นแบบเรียลิตี้มากเลย นี่ที่แรกเลย เอ๊ะจะบอกก่อนเดี๋ยวเอ๊ะไม่ได้เพราะว่า
เดี๋ยวจะประกาศเมื่อไหร่
เดี๋ยวไม่ตื่นประกาศวันนี้แหละค่ะ
เดี๋ยววันนี้จบรายการเราได้ประกาศแล้ว
ประกาศวันนี้แล้วก็ทุกคนก็เตรียมพร้อมแล้วว่าถ้าเกิดว่าประมาณว่าประหนึ่งบ้าน AF ก็ลากกระเป๋าขึ้นเครื่องไปเลย
อ๋อเหรอ
วันนี้ประกาศปุ๊บสมมุติได้ภาพปั๊บเนี่ยส่งมาให้เรา
ได้
แล้วเดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้แหละอาจจะพรุ่งนี้เนี่ยเราจะประกาศให้คุณผู้ชมเห็นว่าคนไหนที่ถูกคัดเลือกแล้วเขาจะได้จับตาและเตรียมใจเตรียมตัวไว้เพื่อว่าตอนกลับมาจะได้เห็นว่าเป็น
อ๋อหมายถึงว่าประกาศปุ๊บพรุ่งนี้ไปเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อนางให้พรุ่งนี้ไปเลยไง
ทุกคนต้องมีพาสปอร์ตแล้วเหรอ
ทุกคนมีพาสปอร์ตเก็บของกันหมดแล้ว
ทุกคนเก็บกระเป๋าหมดแล้วอยู่ที่ว่าใคร
อารมณ์เหมือนบ้าน AF ว่าเตรียมกระเป๋ามาว่าสรุปคุณได้รับเลือกคุณก็ลากกระเป๋าขึ้นเครื่องบิน
แต่ถ้าตกรอบก็ย้ายเข้าบ้านแจ็คเลย
มาดูแลเดี๋ยวผมจัดการให้
โอ้แล้วจะกลับมาตัวเป็นเท่านี้ คือแบบว่า
แล้วเช้านี้ขอบคุณทุกท่านที่ตื่นมาคุยกับเราในเช้าวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ตื่นมาคุย